ส้มและคนไทยฟังคลิปนี้ไว้
วันใดที่ทหารเสียชีวิต วันนั้นเขากลายเป็นวีรบุรุษบนโลงศพ วันใดที่ทหารพิการ เขากลายเป็นอดีตผู้กล้าท่ามกลางแผงลอตเตอรี่ วันใดที่ภาคใต้ไม่สงบ วันนั้นทุกคนคิดว่าทหารกินงบประเทศ วันใดที่ชาติสงบ ทหารถูกประณามว่าหายใจทิ้งนั่งกินภาษีแผ่นดิน วันใดที่ทหารยึดอำนาจไม่สำเร็จ วันนั้นทหารกลายเป็นกบฏ วันใดที่ทหารยึดอำนาจสำเร็จ วันนั้นทหารเป็นเผด็จการ วันใดทหารขัดคำสั่ง วันนั้นทหารโดนปลด วันใดทหารปกป้องตัวเองป้องกันภัย วันนั้นทหารติดคุก วันใดที่ทหารช่วยเหลือภัย วันนั้นมีข้อกล่าวหา วันใดที่ศาลโลก สั่งยกแผ่นดินให้เขมรวันนั้นสังคมชี้หน้าว่าเพราะมึงไม่ทำหน้าที่ วันไหนล่ะที่ทหารไม่ผิด พอฝนแล้งก็เรียกขานทหารกล้า พอน้ำมาทหารไทยไปช่วยเขา พายุพัดบ้านพังยังเป็นเราช่วยแบ่งเบาสารพัดมิขัดใจ อีกหน้าที่ตามชายแดนแสนลำบาก ทั้งเหนื่อยยากขัดสนยังทนไหว เพราะต้องการความอยากเห็นเป็นคนไทย เพราะอยู่ใต้บารมีองค์ราชัน
ทหารเขาปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินเพื่อให้เราได้กินอยู่อย่างสุขสบาย ส่วนนักการเมืองพ่นน้ำลายสร้างวาทกรรมไปวันๆนะครับสร้างวาทกรรมให้สวยหรูไว้หลอกคนโง่ ใครเชื่อนักการเมืองแสดงว่าคุณพวกคุณโง่มากนะครับโง่จริงๆโง่แบบบริสุทธิ์โง่แบบไม่มีวัวผสมอะนะครับคุณต้องเอาสมองวิเคราะห์นักการเมืองเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อกอบโกยอำนาจพอมีอำนาจเสร็จปุ๊บมีงบประมาณเขาก็ยักยอกงบประมาณมันเป็นการทุกพรรคมันเป็นการทุกคนนะฮะไม่ว่าพรรคไหนก็ตามเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่เขาต้องกอบโกยเพราะอะไรไหมเขาซื้อเสียงเข้ามาเขาเสียเงินไปแล้วเขาเข้ามาเขาต้องเอาเงินเขาคืนนี่เป็นอย่างที่หนึ่งบางครั้งอะผมไม่อยากจะโทษนักการเมืองเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ไหมผมเคยสัมผัสกับการเมืองมาทั้งคนข้างตัวพ่อแม่พี่น้องผมเนี่ยเล่นการเมืองมานะครับต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ในการซื้อเสียงอะนึกออกไหมขนาดเราไม่อยากจ่ายอะข้างบ้านยังถามว่าเบอร์นี้ให้เท่าไหร่เบอร์นั้นให้เท่าไหร่แล้วเราให้เท่าไหร่เนี่ยนักการเมืองเริ่มโกงอะเพราะว่าพวกประชาชนเริ่มต้นจากประชาชนงานบวชงานแต่งงานศพงานเหี้ยหาเหวอะไรใส่ซองหมดไม่ใส่ซองก็โดนชาวบ้านด่าเนี่ยนักการเมืองเงินเดือนพูดตรงๆนะนักการเมืองเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยแม่งแทบจะไม่เหลือเลยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องโกงเขาต้องซื้อเสียงเข้ามาแล้วเขาต้องโกงเยอะๆนี่คือสันดานของนักการเมืองจะโทษใครไม่ได้ก็คือโทษพวกประชาชนนี่แหละเลือกตั้งครั้งต่อไปอ่ะผมอยากให้ประชาชนอ่ะใครมาซื้อเสียงคุณรับเลยแต่ไม่ต้องเลือกมัน รับเลยไม่ต้องเลือก นะครับดัดหลังมัน นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าพรรคไม่ซื้อเสียง แล้วจะดีนะ คุณไปดูนโยบายเขา นะครับ ไปดูไอ้พรรคล้มเจ้าล้มสถาบันไม่เอาชาติไม่เอาศาสนาไม่เอาพระมหากษัตริย์ไม่เอาทหารไม่เอาเหี้ยอะไรเลยเลยเนี่ย คุณก็พิจารณาว่ามันจะเอาอะไรแล้วจะเลือกมันไปทำไม นะครับเลือกไปก็หนักแผ่นดินพิจารณาแล้วกันว่าคือพรรคอะไรนะครับอยากจะบอกคนไทยว่า รักประเทศให้มากๆ